ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ควานโก้ก็ ได้ส่งต่อนะครับสะพานบุญจาก พ่อสีดอนะครับสีดอคำนะครับ ผมนะครับ ซึ่งได้รับความ เมตตานะครับ จาก คุณแม่ คุณป้ามนนะครับ ผมนะครับ แล้วก็คุณแม่เล็กนะครับ ผม นะครับ คุณแม่เล็กของเรานะครับ คุณแม่เล็กหรือคนแม่อะไรเนาะนี่ นะครับ อาจจะเป็นคุณแม่เล็กนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ผม เพราะว่าควานโก้ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนะเป็น ผู้นำทางนะครับ ผมนะครับผู้นำทางซึ่งนำอ้อยนะครับ ผมนะครับ มาส่งต่อให้กับช้างนะครับ ที่อยู่ฝั่ง สารคามนะครับ ผมซึ่งเป็นเพื่อนช้างเนาะนะครับ เราก็ได้กินแล้วนะครับ ได้กินแล้วเราก็คิดถึงเพื่อนช้างนะครับ ก็อยากให้แม่ๆได้บุญต่อนะครับ ได้บุญต่ออีกนะครับ ผมพ่อควานก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับเป็นไกด์ นะครับพามานะครับ ผมนะครับ ซึ่งโอ้โหดูทางคุณแม่จ๋านะครับอันนี้ข้ามมาจากฝั่งสุรินทร์แล้วนะครับมาฝั่งสารคามนะครับ ผม นะครับเดี๋ยวดูทางเอานะครับนะไกลแค่ไหนบุญก็ถึงเนาะคุณแม่จ๋านะครับ ก็ขอให้บุญนี้ถึงนะครับมาให้คุณแม่ของเราได้รับ อานิสงส์นี้นะครับ ผมอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามนะครับ เราได้กินแล้วเราก็คิดถึงเพื่อนช้างนะครับ ที่ยังอยู่ข้างในนะครับ ผมนะครับ อยากให้ได้กินด้วยนะครับ เราก็เลยถือโอกาสนี้นะครับพา พายสีดอนะครับสีดอค้ำนะครับนะเดี๋ยวไปพาไปว่าอย่างนั้นนะครับ ผม เราก็เลยถือโอกาสนี้มาดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงการเป็นอยู่เขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะ ไปอีกประมาณ1 กิโลนะครับ ผมไปอย่างนี้ครับ ประมาณ1 กิโลเข้าป่าไปนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวถึงแล้วค่อยไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผม นะครับ ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับ ผมนะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ กับการ ได้รับหน้าที่นะครับ ผมเป็นสะพานบุญให้แม่ๆนะครับ ผมเพื่อให้ช้าง ที่กำลังหิวนะครับ ได้กินของหวานนะครับ เหมือนน้องรุ่งเรืองของเรานะครับ ผม นะครับ คุณแม่ได้มาเห็นแล้วก็ เมตตานะครับ สงสารนะครับ ผมก็เลย จัดของมาให้นะครับนะเพื่อนน้องก็ได้กินแล้วพ่อควานก็คิดถึงนะครับ เพื่อนช้างอีก นะครับ ที่ยังอยู่ในป่านะครับ ผมนะครับนะอยู่ในป่าเลยนะครับ นี่ เราก็จะตามหาให้เจอนะครับ ผมนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ควานโก้มานะครับ ผม ไม่รู้ทางนะครับ แต่ว่า ยังไงเราก็อยู่ใกล้กว่าก็เลยรับอาสาเลยนะครับผมนะครับ ก็คาดว่า มันจับ GPS ไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าบ้านไม่มีเลขที่นะครับ อยู่ในป่านะครับผม นะครับ อยู่แถวบ้านทางสารคามนี่เขาจะมีดอนนะครับ มีดอนมีที่ดอนด้วยนะครับ ผมไม่เหมือนสุรินทร์นะครับ สุรินทร์เนี่ยจะเป็นโล่งหมดเลยนะครับ ผม ของเขาก็มีโนนมีดอนนะครับไปผูกช้างได้นะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ ผมหนึ่งเที่ยวของคุณแม่นี้นะครับ ผมนะครับได้ช่วยช้างได้6เชือกนะครับ ผมนะครับ ก็มีรุ่งเรืองนะครับ ช้างท้องของเราครับ คุณยายบุญมีนะครับ ช้างชรานะครับ แล้วก็ไปน้องคุณยายจันดีนะครับ ผมคุณยายจันดีนะครับ แล้วก็น้องโมโพนะครับ ผมนะครับ4เชือกแล้วอยู่ฝั่งสุรินทร์นะครับ ผม แล้วอาจจะได้ทางนี้อาจจะมี3เชือกนะครับนะเป็น7เลยนะครับ ผมนะครับ มีช้าง น้องละดีนะครับ ผมนะกับดอกลักนะครับ แล้วก็จะมีช้าง พลายอีก1ตัว1เชือกนะครับ อันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ถึงแล้วนี่นะครับ ผม ดูครับ กว่าจะมาถึง <laughs> นะครับแต่ก็ดีนะครับก็มีที่ดอนที่อะไรให้ผูกช้างอยู่นะครับ ผม นะครับ นี่ครับ ในน้องละดีนะครับ ผมน้องละดีนะครับนะที่ขึ้นรถยากว่าจะมาแหลกมาไม่ได้นะครับ ผม นะครับ นี่ น้องละดีนะครับ ผม แล้วก็มาคุณยายดอกลักนะครับ นี่คุณยายดอกลักของเรานะครับน่าทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ ผมนะครับ แต่อยู่คนละจังหวัดนะครับ นะครับผม อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาไปดูอีกหนึ่งเชือกนะครับ เป็นช้างช้างพลายนะครับ ผม ช้างพลายนะครับ โอ้โหเขามีดอนนะครับ มีนาดอนมี อะไรให้ผูกช้างดีนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวไปดูช้างพลายกันนะครับนะ หนึ่งเที่ยวของคุณแม่นี้ได้ช่วยเหลือช้างได้7เชือกแล้วนะครับ ผมนะฮะให้ช้างได้กินนะครับ โอ้นี่ซื้ออะไรก่อนนี่ โจ้นะครับ ผมนี่พลายโจ้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่พ่อควานก็มาที่นี่นะครับ ผมนะครับ ซึ่งก็อยากมานะครับ แต่ไม่มี จังหวะที่จะได้มานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เป็นไกด์นะครับ เป็นไกด์นำทีมพ่อควาน ซีดอคัมหมอซีดอคัมนะครับ มานำทีมมานะครับ ผมเข้าป่ามานะครับ ลึก พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการ เป็นสะพานบุญให้แม่ๆนะครับ ผม นะครับได้ช่วยเหลือช้างได้7เชือกแล้ววันนี้นะครับ ผม นะครับ ช้างพลายสุดหล่อของเรา1เชือกนะครับ เจ้า โจ้นะครับนะ จะพลายโจ้นะครับผมโอ้หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับผม ควานโก้ก็เพิ่งเคยเห็นใกล้ๆนี่ครับ ได้เห็นช้างงานะครับผม นะครับ เกิดมาก็เพิ่งได้อยู่ใกล้ๆนี่ครับผมอยู่แต่กับช้าง พังนะครับ นี่นะครับผมก็กราบขอบพระคุณเด้อคุณแม่คุณป้ามนเนาะ คุณป้ามนคุณแม่เล็กแม่นบ่ ครับนะที่มอบทั้งคะแนนทั้ง ของหวานๆนะครับไม่น้องช้างของเรานะครับผม นะครับ ทางนี้เหมือนไปดาวอังคารก็เห็นเนี่ย <laughs> นะครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับกับการทำบุญนะครับ วันนี้นะครับพอควานได้อยู่ใกล้ๆช้างงาก็รู้สึก กลัวๆอยู่นะครับผม นะครับ นี่นะครับผม นะครับก็ให้แม่ๆดูนะครับนะ ไป นะครับเดี๋ยวเรากลับไปเอาอ้อยลงกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ ครับผมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับฮะ มัน20 เดือนเหรอ มันเกิดมันเตือนทีนึงเนี่ยมัน มือป้านมือก้อนนี่มันเป็นสี ย่อยๆออก พากันเป่าอยู่2 คืน
มันไอ้นี่ว่าไอ้ขามันไอ้
ผมภารกิจวันนี้นะครับของควานโก้นะครับ เป็นสะพานบุญต่อจาก <coughs> ที่ดอคำนะครับ แล้วก็อะไรนี่ช่องอะไรนี่
ไม่มีช่องหรอกครับ
นะครับ
หมายเลขบัญชีนะครับผม
นะครับผมนี่ก็ น้องละดีคุณยายละดีนะครับผมนะครับคุณยายละดีเด้อนี่ครับผม อยู่ข้างในนู้นโอ้น้องอันนี้ดอกรักนะครับดอกรัก นะครับ ดอกรักนะครับ อันนั้นน้องละดีนะครับผมน้องละดีที่เอาขึ้นรถตอนนั้นมาไม่ได้นะครับนะทำรถเขาเกือบพังนะครับผมต้องเอากลับเอาลงคืนนะครับ เลยต้องรอนะครับรอเพิ่งมาได้นะครับผมนะครับ อันนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับผมก็จะกลับแล้วนะครับผมนะครับนะพ่อควานก็จะเดินทางต่อไป ฝั่งบุรีรัมย์นะครับทีนี้นะครับผม นะครับตอนนี้ก็ควานก็ต้องส่งต่อนะครับส่งต่อ ให้พ่อควานของสีดอค้ำต่อไปนะครับ ผมนะครับ เพราะว่าทางนู้นก็ท่านก็จะได้ วนกลับไปทางบ้านพอดีนะครับ ผมพ่อควานก็ต้องได้ลงนะครับ ที่บ้าน น้องรุ่งเรืองของเรานะครับ ผม นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ คุณป้ามนนะครับคุณแม่เล็กของเรานะครับ ผม นะครับ ที่มอบอ้อยเข้ามานะครับ ได้หลายเชือกนะครับตอนนี้ก็จะไปต่ออีกหลายเชือกนะครับ ผม นะครับ นี่ก็จะกลับแล้วนะครับ นี่ ครับผมนี่ก็กลับมาแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับ กลับมาจากสารคามแล้วนะครับ กลับมาถึงน้องรุ่งเรืองนะครับ น้องก็ได้กินน้อยกินอะไร เยอะเลยวันนี้นะครับ ผมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณ ป้ามนนะครับ คุณแม่เล็กของเราอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมนะครับ วันนี้พ่อควานก็ เห็นน้องช้างของเราได้กินแล้วนะครับ ก็เลยคิดถึงนะครับพูดง่ายๆว่า ถ้าเราได้ไปช่วยช้างอีกสัก 4-5 เชือกนะครับ คุณแม่ก็คงจะได้บุญต่อไปอีกนะครับผมนะครับ ควานโก้ก็เลยเข้าไปนะครับ ช่วยน้อง คุณยายจันดีนะครับ ผมนะครับยายจันดีแล้วก็ น้องโมโคนะครับนะยังไงก็ได้ช่วยกันเป็นสะพานบุญต่อไปอีกนะครับ ผมนะครับให้แม่ๆได้รับ เยอะๆนะครับนะจากการให้น้องรุ่งเรืองมาวันนี้นะครับ ผมวันนี้ก็ ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับยังไงก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามน้องรุ่งเรืองแฟมิลี่ให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ